ก็ต้องกราบสวัสดีนะครับน้องๆ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับ
Chegou a hora,
วันนี้นะครับพี่ก็จะพามาเปิดหน้าคนดังนะครับเทพแห่ง
solta o som.
Free Fire เลยนะครับก็มีสองท่านเลยนะก็จะเป็นพี่ ruok ff นั่นเองนะครับแล้วก็พี่ beam x2 นั่นเองนะครับสองคนนี้ หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับหน้าตาของจริงหน้าตาคนจริงๆนะครับผมไม่ใช่ในเกมนะครับผมนะในเกมเนี่ยเขาจะเป็นรูปอ่าเป็นรูปตุ๊กตารูปการ์ตูนนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวตนที่แท้จริงนะครับผมเป็นแบบไหนนะครับมีเฟซเขาด้วยนะครับวันนี้นะครับผมนะก็ขออนุญาตทั้งสองท่านด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับหรือว่า หน้าคนดัง Free Fire ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมาแจกเพชรกันด้วยนะครับถ้าใครคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ที่เฟซแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะพี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์ภายในหนึ่งวันนะครับผม คลิปนี้พี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์ภายในหนึ่งวันถ้าได้พี่แจก ทันทีเลยนะครับ
Chegou a hora,
หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมมันก่อนดีกว่าก็มีเข้ามาใหม่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมก็จะเป็นสินค้าสูงนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะ
solta o som.
ในส่วนเซิร์ฟนอกเดี๋ยว ค่ำนี้เดี๋ยวพี่จะมาลงคลิปให้ให้ได้ดูให้สอนนะครับผมนะอ่ะเป็นคลิปสอนเข้าเซิร์ฟต่างประเทศนั่นเองนะอันนี้จะเป็นสินค้าสูงที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่นะครับก็จะมีภารกิจมีการเลื่อนขั้นนะครับผมนะก็จะให้เพชรในการเลื่อนเนี่ย หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะครับก็จะได้รับเป็น มีเซตชุดมีรูปโปรไฟล์นะครับมีรูปปกต่างๆนะครับนี่นะครับผมก็จะมีเซตขั้นสูงนะครับปลดล็อกเพื่อรับของรางวัล หนึ่งหมื่น เพชรได้ฟรีๆนะครับปลดล็อกภารกิจขั้นสูงเพื่อทำภารกิจได้เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขีดจำกัดโกรายวันหนึ่งร้อยโกต่อวันเลยนะครับแล้วก็ชื่อเป็นสีแดงตอนสังหารนั่นเองนะครับปลดล็อก รูปโปรไฟล์นะครับขยับได้แบบ exclusive อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ปลดล็อกห้าสิบขั้นในทันทีนะครับแล้วก็ปลดล็อกรางวัลสุดเพียบเลยนะครับหรือว่าเรากดดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่เลยนะครับของรางวัลก็ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยนะครับเราก็เก็บเหรียญตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นแบบธรรมดานะครับเห็นไหมนะครับผมแล้วก็ถ้าเรา มีสินค้าสูงนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับเยอะแยะมากมายมีแต่แร่ๆทั้งนั้นนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ที่หายไปก็คือสามปีฉลองสามปี Free Fire นะตรงนี้หายไปนะก็คือหมดกิจกรรมแล้วนะครับอ่านะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมมันแล้วพี่ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับพี่ขอคนละไลค์เดี๋ยวจะพาไปดูหน้า
Chegou a hora,
เทพ Free Fire สองคนนี้เลยนะครับเทพ
solta o som.
Free Fire สองคนนี้เลยนะครับโอเคถ้ากดกันแล้วเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะกดเข้ามาที่เบราว์เซอร์ Facebook นะครับ เรามาดูคนแรกนะครับ คนแรกเนี่ยก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับเป็นอ่าพี่ อาร์ ยู โอ เค นะครับผมพี่ อาร์ ยู โอ เค นี่เลยนะครับผมนะก็ ชื่อ นักนักคลินอะไรสักอย่างนะครับอันนี้นะนะครับแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ติดต่องานนะครับผมอ่าพี่พามาดูรูปรูปก็จะดูได้ สองรูปนะครับ ก็จะมีรูปนี่นะครับผมอ่ารูปแนะนำตัวนะครับส่วนรูปตัวนี้เนี่ย ดูไม่น่าได้นะครับก็จะมีแต่รูปเกมนะครับผมอ่ะมาดูตรงนี้ดีกว่านะครับสำหรับรูปอ่า อาร์ ยู โอ เค นะครับผมก็เข้ามาดูตรงนี้เลยก็มีสองรูปนะครับอ่ะที่คู่กับแฟนนะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่นะนะครับผมใครไม่เคยเห็นนะครับผมแคปไว้ได้เลยนะครับมีผู้ติดตามเฟซจริงเนี่ยนะครับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับผมก็ อาศัยอยู่นะครับ จังหวัดนะครับสงขลานั่นเองนะครับผมจากเมืองสระบุรีนะครับผมตามนี้นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเฟซจริงเลยนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือพี่ beam x2 นั่นเองนะครับรูปโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นรูปอ่าอยู่ในเกมเลยนะครับผมอ่ะนี่เลยนะครับแล้วก็ อ่าติดต่องานเนี่ยก็จะ ทักเฟซพี่เขาได้เลยนะครับหน้าตาพี่เขาจะประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับหล่อเหลาเอาการนะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่ง นะครับเป็นรูปนี้เลยนะครับอ่าก็จะมี สองรูปด้วยกันนะครับสองรูปด้วยกันเนาะอ่าอันนี้ พี่ไม่ได้เป็น รับเป็นเพื่อนนะครับผมอ่าเขายังไม่ได้รับเป็นเพื่อนพี่ก็เลยดูรูปไม่ได้เยอะหรือเปล่านี่พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอ่า ดูได้บางรูปนะครับอ่าผู้ติดตามก็มี สามหมื่น นะครับสามร้อยห้าสิบสาม คนนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นเฟซจริงๆเลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะให้ดูรูปอีกทีนะครับผมอ่ะนี่เลยมีสองรูปนะครับมีสองรูปนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ คนแรกก็มีรูปเดียวนะครับอ่ะ พี อาร์ ยู โอ เค นะครับผมนี่เลยนะครับผมเนาะอ่ะหลายคนคงรู้จักกันดีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมโอเค เราก็กดเข้ามาในเกมกันต่อนะครับก็ได้รู้กันไปแล้วสองคนนี้นะ ครับผม
Chegou a hora,
อ่ะ ก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมอ่ะถ้าครบเดี๋ยวพี่จะมาแจกนะครับถ้าไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนะครับผมอ่ะ
solta o som.
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยว อี พี หน้าพี่จะมาสอนเข้าเซิร์ฟนอกนะครับด้วยแอปตัวใหม่เลยนะครับไม่ใช่อ่าลูล่าที่เป็นรูปไฟแล้วนะครับพี่ได้แอปตัวใหม่มาแล้วเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสอนนะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าจบแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ